ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นตัวหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอุมอีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะมาเรียนเรื่องโรงเรียนของเราค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะเรียนอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนของเรากันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนคือสถานที่ให้ความรู้ เป็นสิ่งแวดล้อมใหม่สำหรับเด็ก เด็กๆจะต้องทำความรู้จักบุคคลในโรงเรียน รู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียน การอยู่ร่วมกันในโรงเรียนอย่างมีความสุข การปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียนและโรงเรียนด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนแล้วนะคะ บุคคลสำคัญที่เด็กๆควรรู้จักก็คือคุณครู คุณครูมีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ เด็กๆต้องเชื่อฟังคุณครูนะคะ ต่อมาคือนักเรียน นักเรียนมีหน้าที่ศึกษาหาความรู้ด้วยความตั้งใจ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และในอนาคตนะคะ เมื่ออยู่ร่วมกันในโรงเรียน เราต้องสร้างข้อตกลงของห้องเรียนนะคะ 1. ตั้งใจเรียน 2. เชื่อฟังคุณครู 3. พูดจาไพเราะ 4. ไม่ส่งเสียงดัง 5. ไม่วิ่งเล่นในห้องเรียน และ 6. รักษาความสะอาดค่ะ
เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าโรงเรียนมีความสำคัญกับเรายังไง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักโรงเรียนบ้านกระโดนหนองยางของเราให้มากขึ้นค่ะ เด็กๆอยากไปโรงเรียนกันหรือยังคะ แต่เอ๊ะโรงเรียนของเราชื่อว่าอะไรนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มีคนตอบถูกด้วยนะคะ โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนบ้านกระโดนหนองยางค่ะ โรงเรียนบ้านกระโดนหนองยาง ตั้งอยู่เลขที่ 54 หมู่ 9 ตำบลไพศาล อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านกระโดนหนองยาง บริหารงานโดย นายสุริยาจันจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียน และยังมีคณะครูอีกหลายๆท่าน ที่พร้อมจะให้ความรู้กับเด็กๆ ณ โรงเรียนบ้านกระโดนหนองยางแห่งนี้ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปชมสถานที่ต่างๆในโรงเรียนกันค่ะ เมื่อเด็กๆเข้ามาในโรงเรียนแล้ว เด็กๆจะพบกับสถานที่ต่างๆในโรงเรียนดังนี้ค่ะ อาคารอนุบาล อาคารเรียนประถม ห้องสมุด โรงอาหาร ต่อไปสวนเกษตรของเราก็จะมีแปลงปลูกพืชผักสวนครัว บ่อเลี้ยงปลา สวนลีลาวดี สวนสมุนไพร และคอกปุ๋ยหมักค่ะ สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ร้านค้าของเรามีของขายมากมายเลยค่ะ ทั้งของกินและของใช้ เด็กๆต้องชอบแน่ๆค่ะ สนามเด็กเล่นมีที่ไว้ให้สำหรับเด็กๆออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอาคารหอประชุมค่ะ มีไว้สำหรับจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆค่ะ ในโรงเรียนของเรายังมีสถานที่ต่างๆอีกมากมาย ไว้มาสำรวจพร้อมกันในวันเปิดเทอมนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับหน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรา เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบ อย่าลืมกลับไปทบทวนกิจกรรม และทำใบงานกิจกรรมการเรียนรู้ให้ครบทุกแผนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ